ตามไปดูนา100ไร่ที่ลาดกระบัง หมักเทนเดอร์ไว้แล้ว 12 วัน ทำเทือกหว่านข้าว ได้ 15 วันแล้ว ตอนนี้ข้าวกำลังสวยงามมาก ทั้งที่ยังไม่ได้หว่านปุ๋ยเคมีใด ๆ เลย วันนี้เราจะมาหว่านใบหยกครับพี่น้อง
ใบหยกรอบแรก
นี่ยังไม่ได้หว่านปุ๋ยเคมีใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ โอ้โหแต่ข้าวนี่งามมากครับ โตผิดปกติครับ เพราะว่าเขาได้แร่ธาตุอาหารจากการหมักด้วยสารย่อยสลายฟางข้าวเทนเดอร์นะครับทำให้ได้ฟางนะเป็นปุ๋ยอย่างดีครับ พวกวัชพืชพวกฟางนะครับ ที่ตกค้าง เราหมักด้วยสารย่อยสลายเทนเดอร์นะครับย่อยสลายฟางไปแล้วนะครับ ไม่มีการเกิดแก๊สไข่เน่าแน่นอนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ ได้ปุ๋ยยูเรียอย่างดีครับพี่น้องไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยยูเรียนะครับ แปลงนี้นะ100ไร่นะครับ นา100ไร่ทั้งหมดนี้นะครับจะไม่ใช้ปุ๋ยสารเคมีใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะครับ เพราะว่าปุ๋ยแพงเหลือเกินตอนนี้นะครับ ก็เลยหันมาใช้กิ่งทองใบหยกครับพี่น้องครับ โดยการเริ่มต้นใช้สารย่อยสลายฟางข้าวเทนเดอร์ก่อนหลังจากนั้นก็หว่านด้วยใบหยกนะครับ ข้าวอายุ 15 วัน และต่อมาครับเราก็สามารถที่จะฉีดพ่นกิ่งทองนาโนเอนไซม์ตอนข้าวอายุ 25 วันนะครับ